สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนอต Ritouchz นะครับ นี่คือ EP แรกที่ผมได้ทำเกมนี้นะฮะ โอเคครับ นี่คือเกม Ragnarok X ทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหม <laughs> หน้าคลิปก็บอกอยู่ใช่ไหมโอเค วันนี้ผมก็จะมาบอกพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนสีตาตัวละครแบบฟรีๆ แล้วก็เปลี่ยนสีผมแบบฟรีๆนะครับ นี่คือกล่อง ที่เอาไว้แลก สีย้อมผมแล้วก็สีตาอะไรต่างๆนานาอะไรครับ โอเค นี่คือผมกำลังทำ quest ย่อยอยู่นะ quest ย่อยก็คืออะไร quest ย่อยคือตัวที่ให้กล่องไว้นะ เราจะได้มาทำสีตานะ quest ย่อยเข้าตรงนี้ฮะ โอเค และนี่ก็คือ quest ย่อย เข้าไปตรงที่รับได้ มันก็จะมี quest ย่อยบอก อันนี้ผมไม่แน่ใจเรื่องเลเวลเหมือนกัน น่าจะเลเวลหลัง 25 หรือ 28 เนี่ยแหละครับ มันก็จะเริ่มมีมา แต่ว่าที่ผมได้เนี่ย ตัวหลักผมเวล 40 กว่า 40 เศษ มันได้แค่2 quest แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นรายเดือนหรือว่ามันต้องเล่นไปเรื่อยๆ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าผมก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกันโดยส่วนตัว อันนี้ก็คือตัวรองของผมนะฮะ ที่มาทำให้ดูกัน เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเรื่อยๆว่าเราจะได้จริงไหม ถ้าได้ก็ ขอบคุณที่คนที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบ เพราะว่าคลิปนี้ผมจะไม่ตัด ผมจะปล่อยไว้ยาวๆเลย คือทำให้ทุกคนได้เห็นว่า มันได้จริงๆนะอะไรเงี้ย คือผมก็อยากมาแชร์ข้อมูลที่ผมรู้ มันอาจจะไม่ได้มากมาย แต่ว่า อยากให้ทุกคนได้รู้อะไรเงี้ย คือ มันไม่จำเป็นต้อง คุณไม่จำเป็นต้องไปเติม pass ซื้อ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่เล่นน่าจะเติม pass ซื้อ เมื่อกี้ไม่เกี่ยวนะ ผมกดผิด อันนี้ เมื่อกี้ไม่เกี่ยว โอเค แล้วก็คุยกับเบตตี้ลินดาครับ หลังจากนั้นเราก็กดไปเรื่อยๆ ทำเดิน quest ไปเรื่อยๆเลย เหมือน quest ปกติทั่วไปเลย แล้วพอกดไปแล้วก็นี่ฮะ ก็ทำไปเรื่อยๆ ดูกันไปยาวๆ แต่คลิปมันไม่ยาวหรอก เพราะว่าผมทำนิดเดียว แต่ถ้ายาวเกินไปขออภัยนะครับ นี่ก็คือคลิปแรกของช่องผมเหมือนกันฮะ ก็ ขอบคุณครับ ถ้าดูตั้งแต่ต้นจนจบ แต่ถ้าใครเข้าใจ ใครแค่รู้แค่ว่าจุด quest อะไรแค่นี้ เราก็ ไม่ต้องดูอะไรขนาดนั้นก็กอไปก็ได้ครับ ผมแค่อยากมาแชร์ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเฉยๆ ให้คนได้เข้าใจกัน ถ้าผิดพลาดตรงไหน คำพูดคำจาผมไม่ดีตรงไหนขออภัยไว้ด้วยนะฮะ ถ้าใครสงสัยอะไร อยากสอบถามอะไรบอกได้ ผมอาจจะพูดมากไปหน่อยนะฮะ ขอโทษทีนะฮะ นี่คลิปแรกของผม ผมค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนะ <laughs> โอเค ดูกันไปยาวๆครับ คลิปมันจะไม่ยาวมากเท่าไหร่ครับ นี่ครับ ทำ quest ไปเลย เรื่อยๆเลย นี่ครับ เราได้มาแล้ว แต่จริงๆแล้วเราได้มาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วน่าจะใช่ฮะ โอเค เราได้มาเรียบร้อยครับ ได้มาฟรีๆครับ คือมันเอาไปทำยังไงได้ต่อ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ตั้งแต่ต้นยันจบเลย quest เนี้ย แต่ผมจะรวบหน่อยนะ เพราะว่า เนื่องด้วย คลิปมันอาจจะยาวเกินไป คนดูอาจจะเบื่อ อ๋อ <laughs> ผมกดผิด โทษที โทษที โอเค นี่ครับ เขาให้ค่า Little Eclipse ไปเรื่อยๆ คลิปนี้ ยาวๆไปเรื่อยๆ แต่ไม่ยาวหรอก ผมว่าไม่ยาวหรอก ถ้าผมทำเนี่ย ผมน่าจะทำสั้นๆ ให้คนดูได้เข้าใจง่าย มันจะได้แบบว่าไม่ยาวเกินจนน่าเบื่อ โอเค เราคุยกับตะลุงนะ ส่ง quest ไปที่เบ็ตตี้ลินดาครับ ปึ๊บ เมื่อกี้คือเรารู้ล่วงกับการเปลี่ยนสีตานะ แต่อันนี้ผมจะทำต่อเนื่องมาเลย เพราะว่า มันจะได้กล่องอะไรเราจะมาดูกัน อันนี้ผมพูดถึงในเรื่องของสายฟรีนะ เพราะว่าผมก็เป็นสายฟรีคนหนึ่งผมเติมแค่ตัวหลัก แต่ว่าเติมไม่เยอะ เติมนิดหน่อย เอาแค่พอประมาณพอครับ เพราะเกมนี้สายฟรีอยู่ได้แน่นอน ผมบอกให้ อยู่กันไปยาวๆ รับรองยังไงก็เทพ อยากเก่งเหมือนสายเติมต้องอดทนครับผม แต่อันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องแฟชั่นเรื่องตัวละครเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ทุกคนมองข้ามโอเคเราได้กล่องมาเรียบร้อยแล้ว สุ่มได้ครับมันคือ headgear โอเคเราได้หนวด นี่ครับเพิ่ม ATK ถ้าโชคดีเราก็ได้ของดีผมก็ใส่ไปงั้นนะแต่ก็ นะฮะ ถามว่าถูกใจไม่ถูกใจครับ <laughs> ค่อนข้างที่จะไม่สวยเท่าโดนัทโอเคโดนัทใส่สวยฮะผมใส่ไปเลย เกิดอะไรขึ้น ทำไมจะเป็นหนวดอยู่ล่ะ อ๋อผมลืมใส่ โดนัทผมโทษที <laughs> โอเค ลืมสวมใส่โอเคเรียบร้อยได้โดนัท โอเค คลิปจะไม่ยาวมากครับคลิปจะ ค่อนข้างที่จะสั้น ดูกันไปฮะ ผมไม่ได้ตัดครับคลิปนี้ จะไม่ได้ตัดโอ้ผมขี้เกียจรอ ผมวาร์ปเลยขี้เกียจรอรอแล้วนานฮะ <laughs> โทษทีครับคุณผู้ชมทั้งหลาย โทษทีฮะ คลิปนี้ผมจะรวบมันไปเลย นี่เรามาตรงนี้ NPC ตรงนี้เลย ตรงนี้จะเปลี่ยนสีผมถ้าจำไม่ผิดตรงนี้จะเป็นสีตา ในการเปลี่ยนสีตา แต่วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนสีตาให้ทุกคนดู แต่ว่า จริงๆแล้วผมก็ทำ quest ได้ทั้งหมดแหละแต่ว่าอันนี้คือสีผมนะเราจะมารีวิวก่อนโอเค นี่ครับเอ้ยโทษทีครับขออภัยครับท่านผู้ชม นี่ฮะ ใส่เข้าตู้หรือเปล่า ย้ายซิเป้เอ้าไม่ใช่ ขอโทษทีฮะเมื่อกี้ผมเบอร์นิดนึง โอเค นี่ครับแต่งทรงผมนี่ก็คือสีผมสามารถแลกได้ครับแลกได้จาก item เมื่อกี้เลย เราสามารถแลกได้จาก item เมื่อกี้เลย นี่ฮะเท่ครับผม เพิ่มความเท่อย่างเดียวคลิปนี้ที่ผมทำมาเนี่ย นี่ครับเรามาดูกันว่าผมจะแลกอะไร นี่ครับสีม่วง มันจะมีสีหลากหลายเลยเนี่ยสารพัด โอเคผมจะแลกสีม่วงเพราะผมจะทำสีตา โอเค เรามาตรงนี้ฮะ Big Eye ของเวล่า ผมมาเลือกดูโอเคตรงนี้นะ ผมจะเอาไปสีม่วงแต่ ผมดันขาดเนี่ย ผมจะเอาเป็นสีม่วงใช่ไหม แต่ผมดันขาดผมลืมใช่ผมลืมแล้วทำยังไงต่อผมต้องไปครับ ไม่รู้ว่าเพชรจะพอเปล่า ถ้าพอแต่ผมอาจจะไม่ได้ซื้อเอามาใช้ให้ดูแต่ว่าผมอาจจะเก็บไว้ นะฮะ แป๊บหนึ่งมันเดินไปไหนนะ <laughs> ผมงง <laughs> โอเค เข้าตรงนี้ก่อน ปึ๊บ เราซื้อ เมื่อกี้เอาไม่ใช่นี่คลังผมโทษทีผมเบอร์ วาร์ปนะฮะ นี่ครับเราจะวาร์ปไปที่อาเบต้า มาตรงนี้เลย ตรงมา เมื่อกี้เป็นกับการเปลี่ยนสีตาใช่ไหมแต่ผมไม่มีใบเปลี่ยนสีตา ใบเปลี่ยนสีตาสามารถซื้อจากตรงนี้ได้ครับ นี่ครับราคา 12,000 เพชรถามว่าเยอะไหมสำหรับผมมองว่าสายฟรีน่าจะหาได้อยู่แล้ววันหนึ่งน่าจะตก อาจจะแล้วแต่เซิร์ฟบางเซิร์ฟก็เป็นแสนบางเซิร์ฟก็อาจ 6-7 หมื่น 8 หมื่น 9 หมื่น บางเซิร์ฟอาจจะเป็นแสนซึ่ง ต้องดูหลายๆเซิร์ฟนี่ก็คือบัตรเปลี่ยนทรงผมเหมือนกัน ที่ใช้คู่กับสีเมื่อกี้ โอเคครับ เท่านี้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมอาจจะพูดติดๆขัดๆบ้างแต่ว่า นี่เป็นคลิปแรกของผม <laughs> ค่อนข้างที่จะตื่นเต้น ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็อย่าลืม คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่าง ว่าอยากได้คอนเทนต์อะไรหรือสงสัยอะไรเกี่ยวกับการเดินตัวละครกับการไกด์สายอาชีพต่างๆเพราะว่าผมก็พอรู้มาสมควรเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็เล่นเซิร์ฟ Ragnarok M แล้วก็ ROPC มาก่อน โอเค แค่นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตช่วงนี้อย่างมีความสุขแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้โควิดเยอะแยะครับ เราต้องช่วยกันครับ ทุกคนก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับ เพราะช่วงนี้โควิดรุนแรงมาก โอเคครับสวัสดีครับ